ต่อมานะคะ เทคนิคการตั้งราคาวิธีการคิดค่าใช้จ่ายซื้อขายอสังหานะคะ อันนี้เราเป็นนายหน้า เราจะต้องรู้ข้อมูลตรงนี้เพื่ออะไรเพื่อที่เราจะได้ไปบอกกับ ทางผู้ซื้อได้ว่าจะต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะคะ การซื้อขายอสังหานะคะ ก็จะมี ค่าโอนกรรมสิทธิ์นะคะ ค่าโอนจะอยู่ที่ 2% อันเนี้ยบางทีคนขายเขาไม่รู้เราเป็นนายหน้าเราต้องรู้นะคะ เพื่อที่เราจะได้บอกเขาว่าเขาจะต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง เวลาไปณกรมที่ดินแล้วอะค่ะ แบบไม่ใช่ซื้อกันเสร็จปั๊บแล้วเอามาติดปัญหาเรื่องค่าโอนอย่างเงี้ยอันนี้เจอเยอะนะต้องเคลียร์ให้จบตั้งแต่แรกนะคะ 2% ก็คือเยอะอยู่ บางคนไม่ยอมเสียก็คือจะต้องแบบ คนละครึ่งกับคนซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่บางคนอยากปล่อยไวก็จะใจป้ำหน่อยก็จะฟรีโอนนะคะ อันนี้เราจะต้องทราบนะคะ นายหน้า แล้วก็ภาษีอะค่ะ ภาษีเงินได้ อันนี้ก็จะคิดตามการถือครองในปีที่ครองนะคะ แล้วก็คำนวณจากราคาประเมินนะคะ แล้วก็จะมีเสียค่าภาษีธุรกิจเฉพาะ อันเนี้ยเสียเยอะ 3.3 จากราคาซื้อขาย เราจะต้องรู้ตรงนี้เพราะอะไร เพราะว่าถ้าผู้ขายเขาเสียค่าใช้จ่ายเยอะแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราจะไม่ได้ค่าคอม <laughs> เดี๋ยวเราจะไม่ได้ค่าคอมนะคะน้องๆ เราจะต้องบอกเขาตั้งแต่แรกว่าเขาว่าจะต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างเนาะ แต่ไอ้พวกภาษีธุรกิจเฉพาะอะค่ะ เราแก้ปัญหาได้ด้วยแบบนี้ค่ะทุกคน น้องๆบอกเขาไปเลยว่า ถ้าไม่ได้ถือครองนานนะคะ ให้มีชื่อในทะเบียนบ้านอ่ะ1 ปีขึ้นไป ตรงเนี้ยไม่ต้องเสียไอ้ 3.3% เนี้ยไม่ต้องเสีย เอ้ยแล้วถ้าเกิดคนผู้ขายแบบจริงเหรอน้อง เออดี แบบไม่ต้องเสียหรอ เอ้ยดีว่ะดีว่ะอะไรเงี้ย เราก็จะแบบดูแบบมือโปรไง แนะนำในส่วนของค่าลดคอตรงนี้ของเขาไปได้นะคะ เพราะว่าไอ้ภาษีธุรกิจเฉพาะกับอากรสแตมป์อ่ะมันเสียแค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ส่วนใหญ่พี่สิก็จะให้ลูกค้าจ่ายแค่อากรสแตมป์ เพราะว่าจะแนะนำลูกค้าไปเลยก่อนตั้งแต่แรกว่าถ้าจะขายให้เอาชื่อเข้าทะเบียนบ้านก่อนเลย อย่างน้อย1 ปี แต่ถ้าบางคนบอกว่าไม่เป็นไรพี่จะถือครองเกิน5 ปีอยู่แล้ว พี่กะว่าแบบ ให้มันแบบมีเม็ดเงินหน่อยอะไรเงี้ย ก็ถ้าถือครองเกิน5 ปีก็ดีค่ะ พี่ก็เสียแค่ค่าอากรสแตมป์ 0.5 หลักพัน อันนี้คือเสียอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ไม่ต้องเสียทั้งสองอย่างนะคะ ถ้าเราก็ป้องกันตรงนี้ให้เขาได้ เนี่ยเรา save cost ตรงนี้ให้เขาได้เขาก็สบายใจแล้วค่ะ ซึ่งลูกค้า happy ไม่เห็นอ่ะ อ๋อ คอมเมนต์ อ๋อ ขอโทษค่ะ อยากทราบข้อมูลกรณีผู้ลงทุนต้องการลงทุนปล่อยเช่ามากกว่า1ทรัพย์ มีความยากหรือเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับ หรือพวกปัญหาที่เพิ่มขึ้นมา คุณอะไรอะคะ คุณสุขสมดุล คุณสุขสมดุล ถ้าซื้อเงินสดไม่มีปัญหา ซื้อกี่ทรัพย์ก็ได้ อยากลงทุนใช่ไหม อันนี้มาเวนักลงทุนใช่ไหมอุ้ยดีจังเลยอ่ะ มีแบบนักลงทุนเข้ามาดูด้วย ซื้อได้เลย ซื้อหลายทรัพย์ได้ค่ะ ไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้ามันไม่ใช่ทรัพย์แรกอ่ะ คือ ทรัพย์ที่สองอ่ะ มันจะกู้ได้ไม่100%นะคะ มันจะได้ประมาณแบบ ถ้าถือไม่ถึง3 ปีอ่ะ มันก็จะได้ประมาณแค่ 80% เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีวางเงินดาวน์เพิ่ม เพราะว่าเขาจะมองว่าเราซื้อเป็นเชิงพาณิชย์ละ เราทำการปล่อยเช่าแล้ว เราเป็นนักลงทุนละอะไรเงี้ย ซื้อเพื่อลงทุนปล่อยเช่าแน่ๆ ถ้าไม่ใช่ซื้อ ห้องเดียวอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดซื้อเกิน3 ปีไปแล้ว หลังที่2กู้ได้ 90% นะคะ อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับนโยบายแบงก์แต่ละรอบด้วยนะคะ ตอนนี้เป็นอย่างนี้อยู่ ประมาณนี้ค่ะ ขอโทษทีนะ ถ้าไม่เห็นคอมเมนต์ แต่ว่าเปิดไว้แล้ว โอเค ต่อมาค่าจดจำนอง ค่าจดจำนองเนี่ย 1% ค่าจดจำนองเนี่ยจะต้องเป็นทางผู้ซื้อเป็นคนจ่าย เราจะต้องอธิบายให้ลูกค้าฟังได้นะคะ ว่าค่านี้คือค่าอะไรมาจากไหน ค่าจดจำนองก็คือค่าจดจำนองจากแบงก์ที่ เราอะไปกู้เขาแล้วมันเกิดการจดจำนอง ผู้ซื้อก็คือต้องจ่าย 1% นะคะ แต่ณตอนนี้ มันรัฐบาลเขาลดให้เหลือที่ 0.01% ของวงเงินกู้ ซึ่งเสียแค่ไม่กี่ร้อยอะไรอย่างเงี้ยเรามีข้อมูลตรงนี้ไปบอกเขา เขาก็จะแบบ เอ้ย แบบดูเราโปรอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้า แล้วก็ แล้วพวกค่าจดจำนองเนี้ย ปกติแล้วมัน 1% ใช่ป่ะ แต่ช่วงเนี้ยมัน 0.01% มันก็จะเป็นข้อดีถ้านายหน้ามืออาชีพ เขารู้ใช่ป่ะ เขาจะบอกลูกค้าว่าถ้าพี่ไม่รีบซื้อตอนเนี้ยค่ะ เดี๋ยวค่าจดจำนองอ่ะ ปีหน้ามันขึ้น 1% แบบให้รีบซื้อต้องแบบปีนี้เลยจะดีกว่าอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้เราปิดการขายได้ไวเนาะ อันนี้คือข้อมูลหลักๆที่ นายหน้ามืออาชีพต้องรู้นะคะ พวกค่าโอนต่างๆ ค่าภาษี ค่าอากรสแตมป์ แล้วก็ค่าจดจำนอง และทางผู้ ขายจะต้องเสียอีกค่าหนึ่งนั่นก็คือค่าคอมมิชชั่นของนายหน้า นั่นก็คือค่าคอมมิชชั่นของเรานะคะ ดอกจันไว้เลย2ดอก 3% เท่านั้น ต่ำกว่านี้ไม่ได้นะคะ ต่ำกว่านี้คือผิดนะคะ <laughs> ผิดจรรยาบรรณนะคะ นายหน้า ค่านายหน้าปกติแล้วมันต้องได้อยู่ที่ 3% เป็น standard นะคะ